สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันวันนี้วันที่ 23 November นะ วันนี้อยู่ข้างนอกนะจ๊ะทุกคนมันจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็จะพยายามแบบ อัดให้ได้เสียงดังที่สุด <laughs> เท่าที่ทำได้นะ โอเค เริ่มต้น time frame daily นะ วันนี้กรอบราคา daily set ตัวแล้วนะคะ อยู่ระหว่าง 1786 นะคะ กับ 1732 นะคะ ตอนนี้จ่อเข้ามาใกล้ test 1732 อีกรอบ แล้วก็ ใกล้แนวศักดิ์สิทธิ์ของเราที่ 1729 นะทุกคน ถ้าเป็นมุมมองของ time frame daily เนี่ย เรายังมองว่ามันมีโอกาสลงมา test 1729 อยู่นะคะ เพราะว่า blue dot ข้างล่างยังไม่มานะ แล้วก็แรงขายเนี่ยเริ่มตั้งเขามาค่อนข้างเยอะกว่าแรงซื้อนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากใน time frame ย่อยอย่าง 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ ไปเช็ค ที่ time frame 4 ชั่วโมงอีกรอบดีกว่าว่ามีโอกาสที่จะไปจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ แต่เราเห็นด่านสำคัญของ time frame daily แล้วคือ 1729 แล้วถ้าหลุดบริเวณนี้นะคะเลเวลถัดไปที่จอจะไป test ได้อีกนะคะ ก็คือ บริเวณ EMA 50 นะคะ แถว 1,700 เนาะ เพราะว่าตอนนี้แท่งราคานะคะ เริ่มปรับตัวลงมาอยู่ใต้ EMA 200 ของ time frame daily แล้วนั่นเองนะคะ ก็เริ่มแบบยังลงมาเป็นขาลงนั่นเอง โอเค มาดู 4 ชั่วโมง กรอบราคา 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เซ็ตตัวอยู่ที่ 1749 กับ 1732 นะ ตอนนี้แท่งราคาก็ วืบลงมานะครับ อยู่ชิด 1732 อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาลุ้นอยู่ว่าให้เขา test นะ แต่แท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้เหวี่ยงค่อนข้างแรงอยู่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อ 4 ชั่วโมงก่อน 3 <laughs> ชั่วโมงก่อน สวิงตัวขึ้นไปเกือบชิด 1749 อยู่ทีเดียวนะคะ แต่ว่า ไม่สำเร็จนะ โดยภาพรวมแล้วเขายังติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็ ถ้า test 1729 เลเวลถัดไปที่มีโอกาสลงไปได้อีกก็คือบริเวณนี้นะคะ สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างพอดีที่ 1723 นะ <coughs> แล้วถ้าราคาลงแรงได้มากกว่าระยะสวิงรายวันเนี่ย เลเวลถัดมาของ support สำคัญก็คือบริเวณนี้นะคะ แถว 1,700 แถวนี้แล้วกัน 1,702 ถึง 1,703 โอเค ตีรวมๆว่า 1,700 <laughs> โอเค แต่ว่ามีโอกาสลงไปถึงนู่นไหมเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเย็นนี้มันมีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐอเมริกานะทุกคนมันมีมาเป็นชุดเลยนะ ถึงจะไม่ใช่ ข่าวเด่นข่าวดัง แต่มันมาเป็นชุดใหญ่ อันนี้ก็ต้องระวังอยู่ทีเดียวนะ แต่ทีนี้ทุกคนสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้กรอบ 4 ชั่วโมงของเราปรับตัวแคบ แล้วก็ระยะสวิงรายวันด้านบนก็แคบ ระยะห่างระหว่างข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะ มัน 3,000 กว่าจุดเองเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะคะ ถ้ามันเกิดการผันผวนเนี่ย ราคามีโอกาสที่จะไปสุด ระยะสวิงทั้งสองฝั่งได้นะคะโอเค แล้วก็ให้ตามดูแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปนะทุกคน ตอนนี้แรงซื้อยังเหลืออยู่นะคะ แต่แท่งถัดไปจบเนี่ยไม่แน่ว่าถ้าแรงซื้อตกก็อาจจะ test support นี้แล้วตามดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะ หรือว่า ถ้าแรงขายมันมาบ้างก็ให้เช็คตามระยะ support ที่เราบอกไปแล้วเนาะ แต่ถ้ามัน ไม่ผ่าน 1729 ก็ระวังการ rebound กลับของราคานะ ระยะ rebound กลับเนี่ย ตรงไหนบ้างจะเป็น resistance สำคัญนะ ตรงแรกคือ 1745 ถัดลงมาคือ 1749 สุดระยะสวิงรายวันด้านบนอยู่ที่ 1761 นะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีระดับของresistance สำคัญนะคะอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน ก่อนที่จะถึงกรอบด้านบนของ Daily เนี่ย ก็จะมีถัดมาคือ 1767 1774 แล้วค่อยเป็นกรอบด้านบนของ Daily ที่ 1786 นั่นเองนะคะ ก็ลุ้นก่อนนะคะว่าให้ test ให้จบๆก่อน แล้วก็ตามดูว่าผ่านไหมนะคะ หรือว่าจะแหลมไปถึงจนสุดระยะสวิงนะคะ แล้วหลังจากนั้นคิดว่ามันน่าจะเริ่มแบบ ราคาอาจจะวิ่งรอข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะก็ดูตามสถานการณ์ของแรงซื้อแรงขายด้วย เพราะว่าข่าวก็มานู่นเลย สองทุ่มครึ่งนะคะโอเคเนาะ น่าจะเห็นภาพแหละว่าวันนี้ราคานะคะ ตั้งแต่ time frame daily 4 ชั่วโมงเนี่ย เขาอยู่ใต้ EMA 50 นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ ขาลงเริ่มมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ รอแค่แรงขายมาสนับสนุนเขาเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนั้น โอเคเนาะ แล้วก็อย่าลืม ระวังข่าวเหมือนที่บอกนะ ข่าวมา สองทุ่มครึ่งนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย